เฮ้ยรถรถรถมึงโดนอุ้มบอกว่าวะนะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่น ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนผม Arm The Peak นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปแบบว่าเดินเล่น มันติดปัญหาหลายอย่างนะครับผมสัปดาห์นี้เลยอาจจะไม่ได้อัพคลิปคอนเทนต์อะไรนะครับ เพราะว่าติดเรื่องเอ่องานที่มหาลัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังเรียนอยู่แล้วก็ปีสามแล้วนะครับผมงานมันก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะเลยไม่ค่อยมีเวลาเอาจริงนะถ้าพูดตรงๆคิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่แต่แบบช่วงช่วงนี้มันมันติดงานจริงครับ
ไปมอตอนเที่ยงคืน
อันนี้ก็มาเดินเล่นในมอนะครับ ผมอยู่มอดังย่านคลองหกนะครับ ก็นั่นแหละมอนั่นแหละนะฮะช่วงนี้น่าจะไม่ได้ลงคลิปตามกำหนดการนะครับ ช่องผมเนี่ยก็จะลงคลิปทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงสี่สิบห้า อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างนะครับผม เช่นว่าไม่ตรงตามกำหนดเลยสักวันอะไรเงี้ยฮะ ก็แล้วแต่ว่าผมจะว่างอัพให้ช่วงไหนนะครับผม มันก็มีความรู้สึกว่าท้อๆเหนื่อยๆนะ เพราะว่าเราเรายังไม่สามารถเต็มที่กับมันได้นะครับ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ตรงที่ว่าตัวเองก็ยังต้องเรียนอยู่ด้วยนะครับความหวังหมู่บ้านอะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับผมที่ญาติๆเขาก็รอรับปริญญาจริงๆก็ที่ชวนโอ๊ตมาเดินเล่นนะครับ เพราะว่าเห็นโอ๊ตไม่สบายนะฮะก็เลยพามาตากลมนะครับนะผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับว่าการที่เราไม่สบายแล้วเราออกมาตากแดดตากลมตากฝนมันจะช่วยเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็โอ๊ตเขาเพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่นะครับ คือผมจบมาก่อน ผมจบ
เฮ้ยเครื่องบิน เนี่ย
ไม่เคยเห็นเครื่องบินหรอวะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูดอนเมือง อยู่ใกล้ กลับมากลับมาเรื่องเดิมก่อน เพื่อนโอ๊ตผมนะครับเขาอยากเดินรอบมอนะครับ ก็
ตอนแรกมึงบอกมึงชวนกูเดินรอบมอไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ก็คือตอนแรกผมชวนผมชวนโอ๊ตมานะครับ แต่ทีนี้โอ๊ตเขาบอกว่า โอ๊ตมันอยากเดินรอบมอครับแบบทุกซอกทุกมุมนะฮะพามาทัวร์มอหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะงงทางนะเพราะมอก็ค่อนข้างที่จะลึกลับซับซ้อนเพราะทางมันเชื่อมกันหมดนะ อืม ก็น่าจะพอมีสาระบ้างนะครับ คลิปนี้ก็เดินพูดเรื่อยเปื่อยนะครับ ไม่เน้นอะไร
อยากมีสาระอธิบายเลยว่าเนี่ยมหาลัยเรามีกี่คณะสิบเอ็ดคณะหนึ่งวิทยาลัย
สิบเอ็ดคณะนะครับผมหนึ่งวิทยาลัยนะครับ มีเทคโนสื่อสารนะครับผมบริหารครับ <laughs> คหกรรมครับศิลปศาสตร์ครับครุศาสตร์ครับมีมีวิศวะด้วยครับ แล้วก็มีพยาบาล อันนี้มอกูหรือสนามแบกครับ <laughs> ฝากนะครับ ถ้าอยากขับไวก็สนามแบกคลองห้าเอ้ย ถึงคณะเท่าไหร่แล้วเนี่ยแปดเหลืออะไรอีกวะ
ที่พูดเนี่ย
นั่นแหละตามนั้น ไป search เอานะแบบ
เหี้ย
ลาดมงคลธานี <laughs> คือเมื่อกี้ที่ตกใจคือมอผมเนี่ย มีคูน้ำมีร่องน้ำอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มี มีเฮียนะอยู่เยอะอยู่มากๆนะครับที่มอผมเดินสะดุ้งดีไหมเมื่อกี้แม่งมืดด้วย
เสียงมันแบบ
บึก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 
เหมือนเออบึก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 กูนึกว่าโอ้โหเต่าอะไรตัวใหญ่แน่นึกว่าไอ้เก้งแล้วเต่านะ
สวัสดีครับผม ฝากช่อง Arm The Peak ด้วยนะครับ เอาจริงๆก็กลัวลึกๆในใจ <laughs> มีใครที่ไหนจะมาเดินรอบมอมืดๆวะนี่ฮะให้ดูความมืดของถนนหน้าคณะผมนะครับ เรากลับมาโหมดซีเรียสนะแบบว่าผมก็จริงๆก็ท้อเล็กน้อยนะผมเรื่องทำคลิปเพราะว่าผมมองว่าจุดที่ยากที่สุดในการทำ YouTube จริงๆมันคือการคิดคอนเทนต์ให้มันมีสาระแล้วก็ให้คนดูเนี่ยได้รับอะไรจากเราไปนะครับอ่ะอย่างล่าสุดคลิปกินของผมเลยนะอ่าถ้าถ้าหลายคนสังเกตนะผมจะใส่ข้อความไปเพราะว่าคลิปนั้นอ่ะคือถ้าผมไม่ใส่เทคนิคการกินอาหารแบบให้มันอิ่มช้าคือคลิปนั้นจะไม่มีสาระอะไรเลยนะครับผม feedback คลิปนั้นก็ไม่ค่อยจะดีนะครับผมแล้วก็คลิปที่ผมไปเที่ยวเขาพญาเดินธงนะครับคลิปนั้นก็กระแสตอบรับไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดเลยนะครับผมที่สามารถเห็นชัดได้เลยก็คือเอ่อที่ผมแจกวาร์ปสาวๆนะครับผมที่งานมอเตอร์โชว์นะฮะคลิปนั้นเนี่ยยอดวิวก็เกือบพันเลยนะครับผมผมมองว่าเนี่ยครับคือสิ่งสำคัญในการทำเอ่อยูทูบเบอร์นะครับผมก็คือคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์กับสองเอ่อรูปปกนะครับผมแล้วก็ชื่อนะครับเป็นสามอย่างที่สำคัญมากๆได้อ่านหนังสือหลายๆเล่มนะครับผมที่ยูทูบเบอร์บางคนเขียนนะครับก็อย่างว่าเล่มล่าสุดที่อ่านนะครับผมก็เป็นของพี่เก๋ไก่นะครับผมเก๋ไก่สไลเดอร์เป็นหนังสือที่ดีนะครับผมโอ้ <laughs> ยิ่งมองไม่เห็นทางอยู่ ย้ายไฟ แอล อี ดี มาถือนะครับเพราะว่าทางมันค่อนข้างจะมืด ฮึสุบ
ไอ้อาร์ม
<laughs> โอเคโอเคเรากลับมาถึงจุดที่มีไฟแล้วนะครับคือในใจนะผมที่หวังว่าจะมาเดินครั้งนี้นะครับผมก็คือต้องการเจอสาวๆนะครับ
ข้างหน้าเราไปโพดไหนอะ
ข้างหน้าก็ไปโผล่สนามกีฬา ย้ำเงา
ผมนั่งอยู่
เอา ขอโทษครับผมขอโทษครับ
ผมนั่งมองอยู่แล้วมึงไปพูด
กูไม่เห็นกูเห็นกูก็ไม่พูด
พูดซะดังเลย
<laughs>
ย้ำเหงา
กูหันไปเห็นเขาหน้ากูตกใจเลย <laughs> เขาคงไม่เห็นหน้าหรอกว่า <laughs>
ไฟอยู่เนี่ย
เขาอยู่ที่มืดเว้ยตามหลักทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาจะไม่สามารถมองเห็นเราได้จากที่สว่างเพราะเขาอยู่ที่มืดมันเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงนะครับทุกคนนะครับผมคลิปนี้มันจะออกแนวเรื่อยเปื่อยเดินคุยนะแบบ
มีสาระคนไม่มีสาระ
อ่าแล้วสาระบ้างมีสาระบ้างนะผมแต่ผมก็ทำคลิปนี้ออกมาจากใจนะครับดูหน้าผมก็ดูออกนะครับว่าจริงใจขนาดไหน
เดินผ่านไปเรื่อยๆสักห้าชั่วโมงแล้วมึงก็ไปตัดเหลือสิบนาที
โอ้ <laughs> นี่ก็คือรถรางที่ผมบอกทุกคนมันเป็นรถที่แบบใช้ระบบไฟฟ้า เคยเห็นไหมแบบไอ้พวกเด็กในเมืองอ่ะเคยเห็นบ้างว่ามึงว่ากูจะโดนวะ <laughs> ตัดออกตัดออกตรงนี้ตัดออก ขอโทษนะครับผมก็พูดเล่นๆนะหยอก
เฮ้ยเอ็นตู้กดน้ำฟรีเปล่าวะ
แซวๆลองเปลี่ยนเข้าไปเดินในสนามบ้างไหมก็เผื่อมีสาวๆ
คน คนน้อยแล้ว
อันนี้ก็เป็นสนามมอผมนะครับคือมันมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแบบอืม <laughs> โอ้พวกต้องหมั่นไส้กูเลยวะเดี๋ยวทุกคนนะผมจะพาเข้าไปเดินด้านในสนาม สำหรับใครที่อยู่แถวนี้นะครับผมก็สามารถมาออกกำลังกายได้นะฮะก็ก่อนเข้าต้องเช็คชื่อนะครับ ครับผม นะครับ ก็สนามมอผมก็เปิดตั้งแต่ เปิดตั้งแต่เที่ยงคืนนะผมถึง
เที่ยงคืนโอ้
ถึงเที่ยงคืน <laughs> เปิดตั้งแต่สี่โมงนะผมแล้วก็ไม่เกินสามทุ่มนะฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาเดินดูสาวข้างในสนามนะครับผม ก็มาออกกำลังกายได้นะครับผมก็มีเลนให้วิ่งถึงแปดเลนนะครับ ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน <laughs> กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อะไรคือเล่นเองของตัวเอง
<laughs> มันไม่มันไม่มีใครชงไม่มีใครตบ มันไม่โบบาก็ต้องโบบาเอง สวัสดีครับสวัสดีครับ เหนื่อยไหมครับผมวิ่งเหนื่อยกันไหม <laughs> เดี๋ยวเราเราวิ่งสักรอบไหมวะ
หึ
วิ่งสักรอบไหม
เอาจริงเหรอ
ผมว่าไอ้น้องแก๊งเมื่อกี้มันน่าจะยังงงอยู่นะครับ
<laughs>
เออถ้าน้องดูคลิปนี้พี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เธอจะรักฉันเสียที <laughs>
เหรอ
ทุกคนมองผมด้วยทุกคนผมร้องเพลงเพี้ยนเหรอวะบอกกับฉันให้รู้ทีท้ายแล้วยังมีความหมายขอโทษทุกคนนะ <laughs> ผมกดสติเราจะมาดูกันนะครับว่าผมจะเผาผลาญไปทั้งหมดกี่แคลอรี่นะครับในการเดินรอบมอครั้งนี้ เท่านี้ดีกว่า เข้าไปในเขาเรียกว่าเอ่อสวนหย่อมมอผมนะสวนหย่อมมอวะเออถ้าใครเดินเข้ามาเดินสวนนี้ตอนคืนก็เอาไฟฉายมาด้วยนะครับเพราะว่าเฮียเยอะมากนะครับอยากจะพาไปเดินตรงสวนฝั่งนู้นนะผมแต่ว่าตัดสินใจไม่ไปดีกว่าครับเพราะว่าทางมันมืดแล้วมันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงเฮียด้วยนะครับเฮ้ยถ้าถนนตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยนะทุกคน เนี่ยถ้าใครมาก็แบบ มาถ่ายรูปได้นะเว้ยโคตรเท่อะแบบมันจะเป็นต้นตาลสองฝั่งตรงกลางเป็นถนนมีเสาไฟตรงนี้เป็นน้ำ สิเคอย่างเท่ครับ <laughs> มันเปรี้ยวจริงๆหรือหรือว่าอาจจะมีผลี <laughs> โอ้โทษนะครับ <laughs> โทษนะครับผมเดี๋ยวบันเทิงเลยผมทำเป็นแบบเป็นช่วงนี้ไหมทุกคนแบบว่าเรามาเดินคุยกันอย่างเงี้ยแบบเรื่อยเปื่อยบ้างมีสาระบ้างและสาระบ้างนะแต่ต้องคิดชื่อช่วงก่อนว่าชื่อช่วงอะไรดีชื่อช่วงอะไรดีวะเพื่อน
ช่วงช่วง
หรือว่าใครมีชื่อที่มันดีกว่านี้นะผมก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่คิดชื่อช่วงได้โดนใจผมนะครับผมผมก็จะมี budget ให้นิดหน่อยนะครับผมถือว่าเป็นเงินรางวัลนะฮะในการช่วยผมคิดชื่อนะเพราะว่าผมไม่ค่อย create เรื่องนี้นะ <coughs> ผมจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะผมเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากนะคือแบบเวลาไปนั่งร้านไหนเขาจะแบบเชิญแบบคุณอาร์มขึ้นไปร้องเพลงหน่อยค่ะอะไรเงี้ยนั่งทำเพลงเบาๆเขาก็แบบโอ้โหกรี๊ดกรากแล้วอะมีคบกันมีเลิกลา มีคนเลวมีจนน้ำตา ความจริงอยู่บนสายลมบนด่านฟ้ามีความสูงมีพบเดินถอยหลังแล้วก็จากลา นี่เป็นไงทุกคนแบบ สแครชแบดวิววิวว่า <laughs> มาเดินคุยไปคุยมา เอ๊ะมันมันน่าจะทำเป็นช่วงได้เนาะทุกคนคิดว่าไง คือถ้าถ้ามีคนอยากให้ผมทำผมก็จะทำนะครับผมช่วง walk talk หรือว่าชื่อที่ทุกคนจะคิดให้ผมเนี่ยเออถ้ามีคนแนะนำสนับสนุนนะครับผมผมก็จะทำต่อนะฮะ สำหรับช่วง walk talk นะครับ <coughs>
นี่รถรถรถมึงโดนอุ้มบอกว่าวะนะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่น ฮัลโหลอ๋อติดยังติดอยู่รถยังติดอยู่
รู้ได้ไง
ดูไฟข้างล่างใต้รถยนต์นะ
อ๋อ
อ่า
แค่เดิน
โอเคครับผมทุกคนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจผมนะครับก็รักทุกคนมากๆนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย